สวัสดีครับพี่น้องดีใจมากที่พี่น้องเข้ามาฟังคำสอนนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องหิวกระหายทางของพระเจ้าจึงได้เข้ามารับพระวจนะจากพระเจ้า หนังสืออิสยาห์บทที่55ข้อ10ถึง11บอกว่าเพราะว่าเหมือนฝนและหิมะลงมาจากฟ้าสวรรค์และไม่กลับไปที่นั่นเว้นแต่ได้รดแผ่นดินโลกและทำให้บังเกิดผลและแตกหน่อ ทั้งให้เมล็ดพืชแก่ผู้หว่านและอาหารแก่คนกินทำนองเดียวกันคำของเราก็คือคำของพระเจ้าที่ออกมาจากปากของเราจะไม่กลับไปสู่เราเปล่าๆแต่จะทำให้สิ่งที่เราพอใจนั้นสำเร็จและจะให้สิ่งที่เราใช้ไปทำนั้นเสร็จสิ้นพี่น้องผมหวังว่าและเชื่อว่าพระคำที่เข้าไปในใจของพี่น้องพี่น้องมีใจที่เป็นดินดี และเมล็ดพืชที่ตกลงไป ในใจของพี่น้องจะเกิดผลมากมาย30เท่า60เท่า100เท่าพี่น้องจะเป็นผู้มีความสำเร็จเป็นผู้ที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเกิดผลมีคนมาเชื่อพระเจ้ามากมาย พี่น้องจะเป็นพระพรแก่ญาติพี่น้องแก่คนรอบข้างฟังคำสอนดีๆนะครับเชิญครับ สวัสดีครับพี่น้องดีใจมากที่ได้มีโอกาสบรรหนุนใจพี่น้องด้วยพระคำจากสวรรค์นะครับผมเชื่อว่าวันนี้พระบิดาของเราในสวรรค์จะหนุนใจพี่น้องด้วยพระวจนะและช่วยให้พี่น้องมีความเชื่อและเข้าใจวิถีทางของพระเจ้ามากขึ้นนะครับให้เราอธิษฐานร่วมกันขอพระเจ้าตรัสกับเราพูดกับเราและหนุนน้ำใจเรานะครับให้เกิดความเชื่อข้าแต่พระเจ้าเราเชื่อว่าพระวจนะของพระองค์จะเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณแก่ชีวิตของเราและเราจะรับพระวจนะของพระองค์พระสัญญาของพระองค์ด้วยความเชื่อเราเชื่อว่าพระวจนะของพระองค์จะเกิดผลในชีวิตของเราอย่างแน่นอนในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมน วันนี้ผมอยากจะพูดถึงที่แห่งการปกป้อง ที่มาจากพระเจ้านะครับในหนังสืออพยพบทที่12ข้อ13บอกว่าบ้านที่เจ้าอยู่จะมีเลือดเป็นเครื่องหมายสำหรับเจ้า และเมื่อเรามองเห็นเลือดนั้น เราจะผ่านเจ้าไปจะไม่มีภัยพิบัติใดมาแผ่วผ่านเจ้าเมื่อเราลงโทษอียิปต์ พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงว่าชาวอิสราเอลนั้น ได้รับคำสั่งจากพระเจ้าว่าให้เอาเลือดของแกะนั้นไปทาที่ขอบประตูของบ้านของเขาเพราะตอนนั้นพระเจ้าส่งภัยพิบัติเข้าไปในอียิปต์หลายประการและภัยพิบัติอันสุดท้ายก็คือทูตสวรรค์แห่งความตายนั้น จะเข้ามาทำลายพวกบุตรหัวปีของชาวอียิปต์แต่เมื่อทูตสวรรค์นั้นเห็น เลือดของ แกะเหล่านั้นบนขอบประตูของชาวอิสราเอล เขาก็จะผ่านไป และจะไม่ทำร้ายบุตรหัวปีในบ้านนั้นความตายก็จะไม่เกิดขึ้นเหมือนกับที่เกิดขึ้นกับชาวอียิปต์ในยุคนั้นและพวกเขาก็จะได้เป็นไทยออกจากความเป็นทาสในประเทศอียิปต์และเข้าไปสู่ดินแดนพันธสัญญาของพระเจ้าได้และมีอิสรภาพมีความรอดเกิดขึ้น ผมเชื่อว่าชาวอิสราเอลในยุคนั้น ตั้งใจมากเลยที่จะทาเลือดของแกะบนขอบประตู ตามคำสั่งของพระเจ้าอย่างชัดเจน เพราะว่าเขาไม่อยากจะให้เกิดความตายในบ้านของเขาข้อพระคัมภีร์ตอนนี้สอนเราในวันนี้ว่าพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ พระเมธโปดกของพระเจ้านั้นอยู่บนชีวิตของเราและอยู่บนครอบครัวของเราและจะปกป้องชีวิตของเราได้โลหิตของแกะในยุคของชาวอิสราเอล ในเวลาที่โมเสสเป็นผู้นำนั้นเป็นภาพของพระโลหิตของพระเยซูพระเมธโปดกของพระเจ้าหรือแกะของพระเจ้าที่สิ้นพระชนให้เราบนไม้กางเขนคำถามก็คือว่า ท่านมอบชีวิตให้แก่พระเยซูหรือยัง ให้พระเยซูเข้ามาเป็นจอมเจ้านายในชีวิต ท่านยอมให้พระโลหิตของพระองค์มาอยู่บนชีวิตของท่าน และบ้านของท่านและครอบครัวของท่านหรือไม่ ท่านมอบชีวิตที่จะดำเนินชีวิตอยู่เพื่ออาณาจักรของพระเจ้า ไปคริสตจักรเชื่อพระเจ้า เชื่อฟังกลับใจเอาจริงเอาจังในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้ารับใช้พระเจ้าสร้างอาณาจักรของพระเจ้าประกาศข่าวประเสริฐสร้างสาวก และช่วยกันเสริมสร้างคริสตจักรของพระองค์หรือไม่ โยชูวาซึ่ง สามารถเข้าดินแดนพันธสัญญาได้และไม่ต้องตายในถิ่นทุรกันดารได้พูดอย่างนี้ในหนังสือโยชูวาบทที่24ข้อ15และ16บอกว่าและถ้าพวกท่านไม่เห็นด้วยที่จะปรนนิบัติพระยาเวห์ท่านก็จงเลือกเสียในวันนี้ว่าท่านจะปรนนิบัติใคร จะปรนนิบัติบรรดาพระซึ่งบรรดาบรรพบุรุษของท่านปรนนิบัติอยู่ในท้องถิ่น ฟากตะวันออกของแม่น้ำหรือบรรดาพระของคนอโมไรต์ในแผ่นดินซึ่งท่านอาศัยอยู่ แต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าเราจะปรนนิบัติพระยาเวห์ ประชาชนจึงตอบว่าอย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยที่พวกเราจะละทิ้งพระยาเวห์ไปปรนนิบัติพระอื่น พี่น้องอยากหนุนใจให้พี่น้องพูดเหมือนกับโยชูวา ว่าข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าจะรับใช้และปรนนิบัติพระเจ้า ถ้าท่านตัดสินใจแบบนั้นและท่านดำเนินชีวิตแบบนั้นแบบที่ผมกับอาจารย์ดาดำเนินชีวิตมาแล้วกับลูกของผมด้วยทั้ง3คนดำเนินชีวิตแบบนี้มาแล้วเป็นเวลา 30-40 ปีผมก็เอาพระโลหิตของพระเยซูมาอยู่บนชีวิตของผม มาอยู่บนที่ขอบประตูของบ้านของผม และจะเกิดการปกป้องอย่างอัศจรรย์ อยากให้พี่น้องประกาศด้วยปากว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า และท่านจะรับใช้พระเจ้าจนไปถึงวันที่ท่านจากโลกนี้ไปและไปอยู่ในสวรรค์กับพระองค์ไหนพูดกับผมสิครับพูดพร้อมกันนะครับ พระเยซู พระองค์เป็นพระเจ้าของลูก พระโลหิตของพระองค์ อยู่บนชีวิตของลูก ลูกจะปรนนิบัติพระองค์ ครอบครัวของลูก จะปรนนิบัติพระองค์ ในนามพระเยซู เอเมน ถ้าท่านตัดสินใจแบบนั้นและรับใช้พระเจ้าอยู่ในคริสตจักรที่ดีที่สอนพระคัมภีร์มีการเคลื่อนของพระวิญญาณมีความบริสุทธิ์และมีผู้เลี้ยงแกะที่ดีและรับใช้ในคริสตจักรของท่านพระคัมภีร์สัญญาอย่างนี้ในหนังสือสดุดีบทที่91ข้อ9ถึงข้อ10บอกว่าเพราะท่านได้ทำให้พระยาเวห์ผู้เป็นที่ลี้ภัยของข้าพเจ้าคือองค์ผู้สูงสุดเป็นที่พักพิงของท่านพี่น้องครับเราเข้าไปพักพิงในการปกป้องของพระเจ้าเราอยู่ในคริสตจักรเรารับใช้แล้วเราเชื่อในฤทธิ์เดชของพระโลหิตไม่มีเหตุร้ายใดๆจะเกิดแก่ท่านและไม่มีภัยพิบัติมาใกล้เต็นท์หรือบ้านของท่าน พี่น้องครับโควิด -19 ไม่สามารถทำร้ายท่านได้ โจรขโมยผู้ร้ายไม่สามารถทำร้ายท่านได้มารซาตานผีร้ายวิญญาณชั่วไม่สามารถแตะต้องท่านได้หรือเข้ามาใกล้บ้านท่านได้ท่านจะได้รับการปกป้องอย่างอัศจรรย์โดยพระเจ้า และลูกของท่าน คู่ครองของท่านในบ้านของท่านจะได้รับการปกป้องอย่างอัศจรรย์การเจ็บป่วยจะออกไป ปัญหาคำสาปแช่งจะออกไปมีการปกป้องอย่างอัศจรรย์ หนังสืออิสยาห์บทที่54ข้อ17บอกว่าอาวุธทุกชนิด ที่ทำขึ้นโดยศัตรูนะครับโดยมารซาตานผีร้ายวิญญาณชั่วหรือคนชั่วร้ายในโลกนี้เพื่อจะต่อสู้เจ้าจะไม่ชนะ และเจ้าจะพิสูจน์ว่าลิ้นทุกลิ้นที่ลุกขึ้นต่อสู้เจ้าในการพิพากษานั้นชั่วร้ายหมายความว่าลิ้นทุกลิ้นที่พูดไปนั่นน่ะเขาจะทำอะไรท่านไม่ได้ ท่านจะปิดปากเขาได้นี่คือมรดกของบรรดาผู้รับใช้พระยาเวห์และการให้ความยุติธรรมต่อพวกเขานั้นมาจากเราพระยาเวห์ตรัสดังนี้ ในภาษาอังกฤษอิสยาห์54ข้อ17พูดอย่างนี้บอกว่าผมแปลให้ฟังนะครับและวันหนึ่งจะมาถึงเมื่ออาวุธ ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อมาทำร้ายท่านนั้นจะไม่สามารถมีความสำเร็จในการทำร้ายท่านได้จะมีการปกป้องจากพระเจ้า และ ชีวิตของท่านนั้นจะปิดปากเสียงที่พูดขึ้นมาโจมตีเอาเรื่องท่านใส่ร้ายท่านปากเหล่านั้นที่ว่าท่านจะถูกปิดลงโดยฝีพระหัตถ์ของพระเจ้ามีการปกป้องจากพระเจ้าและผลประโยชน์ที่ผู้รับใช้ของพระเจ้าคือท่านและผม จะได้รับความชื่นชมยินดีจะสนุกในการรับใช้และมีผลประโยชน์มากมายจากสวรรค์นั้นจะมาจากพระองค์ นี่คือพระสัญญาจากพระเจ้าและพระองค์จะปกป้องเราพระองค์จะอยู่ฝ่ายเราเมื่อ เรานั้น ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตต้อนรับความรอดและยอมรับการเสียสละของพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเรานั้น เราก็อยู่ในสถานที่แห่งการปกป้องจากพระเจ้า อาวุธของศัตรูไม่สามารถมีชัยชนะต่อเราได้เพราะว่าพระโลหิตของพระบุตรของพระเจ้าคือพระเยซูนั้นสร้างกำแพง หรือสร้างสิ่งที่ปกป้องรอบตัวเราที่ศัตรูไม่สามารถข้ามเข้ามาแตะต้องเราได้พี่น้องอยากหนุนใจพี่น้องสรุปว่าให้พี่น้องเดินกับพระเยซูด้วยความสัตย์ซื่อรับใช้พระองค์เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าท่านอาจจะไม่ได้เป็นนักเทศ หรือเป็นสบหรือเป็นผู้นำในโบสถ์แต่ท่านเป็นผู้รับใช้สร้างคริสตจักรดูแลงานของพระเจ้าไปอยู่ในคริสตจักรอ่านพระคัมภีร์ฟังคำสอนกลับใจทุกๆวันดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อประกาศทุกๆวันว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าของฉันฉันได้รับการปกป้องจากพระเจ้าแล้วท่านจะอยู่ภายใต้การปกคุมภายใต้รั้วแห่งการปกป้องของพระเจ้าตลอดชีวิตของท่านให้เราอธิษฐานร่วมกันดีไหมครับขอบคุณพระเจ้าร่วมกันข้าแต่พระบิดาเจ้าเราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อเราขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงให้พระโลหิตของพระองค์ อยู่บนชีวิตของพวกเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงปกป้องเราการปกป้องของพระองค์อยู่บนชีวิตของเราและชีวิตของครอบครัวของเราเราเชื่อว่า มีพระโลหิตอยู่รอบตัวเรา พระโลหิตของพระเมษโปดก ที่มารซาตานและศัตรูและอาวุธของศัตรูไม่สามารถทะลุทะลวงเข้ามามีชัยชนะในชีวิตของเราได้ เราขอมอบชีวิตให้กับพระองค์เราขอผูกพันตัวในคริสตจักรของพระองค์เจ้าเราขอรับใช้พระองค์อยู่เพื่อพระองค์ และเชื่อในพระสัญญาของพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้าเอเมนสรรเสริญพระเจ้าดีใจมากครับที่เรามีโอกาสได้อ่านพระวจนะร่วมกันและมีความเชื่อร่วมกันว่าการปกป้องของพระเจ้าอยู่บนชีวิตของพวกเรานะครับให้เราเชื่อแบบนั้นและขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องขอพระเจ้าเทสิ่งดีลงมาบนชีวิตของพี่น้องและชีวิตของพี่น้องถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าพระพรของอับราฮัมไหลลงมาในชีวิตของพี่น้องและการงานการรับใช้ครอบครัวลูกเต้าและคนรอบข้างที่พี่น้องรักนะครับและขอพระเจ้าอวยพรคริสตจักรของพี่น้องด้วยนะครับขอบคุณพระเจ้าครับขอบคุณมากที่ใช้เวลาด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำสอนจนจบ ผมเชื่อว่าพระคำของพระเจ้าได้เข้าไปในหัวใจของพี่น้องและจะเกิดผลและทำให้พี่น้องเกิดผลมากมาย30เท่า60เท่าและ100เท่าพระคัมภีร์สัญญาในหนังสืออิสยาห์บทที่55ข้อ10ถึง11บอกว่าเพราะเหมือนฝนและหิมะลงมาจากฟ้าสวรรค์และไม่กลับที่นั่นเว้นแต่ได้รดแผ่นดินโลกและทำให้บังเกิดผลและแตกหน่อทั้งให้เมล็ดพืชแก่ผู้หว่านและอาหารแก่คนกินทำนองเดียวกันคำของเราที่ออกมาจากปากของเราจะไม่กลับมาสู่เราเปล่าๆแต่จะทำให้สิ่งที่เราพอใจนั้นสำเร็จและให้สิ่งที่เราใช้ไปนั้นเสร็จสิ้นผมเชื่อว่าพระคำของพระเจ้าจะเริ่มทำงานในชีวิตของพี่น้องพี่น้องจะนำคำสอนไปปฏิบัติและพี่น้องจะเห็นการเกิดผลในเรื่องชีวิตส่วนตัวสุขภาพการงานการรับใช้ชีวิตครอบครัวการเลี้ยงลูกและการเดินทางและพี่น้องจะเป็นพระพรแก่คนมากมายและพระเยซูจะได้รับเกียรติผ่านชีวิตของพี่น้องนะครับขอบคุณมากนะครับอาจารย์ดากับผมรักพี่น้องและหวังว่าเราจะได้พบกันในงานฟื้นฟูในเมืองของท่านหรือในประเทศของท่านนะครับแล้วเราพบกันนะครับและเชิญพี่น้องมาฟังคำสอนตอนอื่นๆนะครับขอบพระคุณมากครับ ในวันเพนเทคอสต์พระเจ้าเทไฟของพระองค์ลงมาในห้องชั้นบน พระเจ้ายังไม่ได้ปิดสวรรค์พระองค์ยังเทไฟของพระองค์ลงมาในปัจจุบันนี้ ขอพระเจ้าเมตตาเทไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาในประเทศไทยในประเทศ Lao กลุ่มคนไทยคน Lao ทั่วโลก และนำการฟื้นฟูเข้ามาในชีวิตของลูกของพระองค์ ผู้ที่กระหายหิวพระเจ้า จะได้พบพระองค์ และไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงเผาผลาญอยู่ภายในทำให้ชีวิตบริสุทธิ์และเกิดผลในอาณาจักรของพระเจ้า ขอสวรรค์เปิดออก และเทพระคุณและไฟของพระองค์ลงมาบนชีวิตของพี่น้อง และพี่น้องจะเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นเกิดผลมากขึ้นมีฤทธิเดชมากขึ้นมีความรักและความเชื่อมากขึ้น ขอสวรรค์ส่งพี่น้องออกไปเป็นพระพรแก่คนมากมาย และประกาศข่าวประเสริฐ และพระเยซูทรงได้รับเกียรติผ่านชีวิตของพี่น้อง